หน้า 505 ค่ะ แนวคิดและวิธีการวัดความสัมพันธ์นะคะ มี 2 หัวข้อเรื่องค่ะ 1 ค่ะ วัตถุประสงค์และแนวคิดของการวัดความสัมพันธ์นะคะ หัวข้อที่ 2 ค่ะ การวัดความสัมพันธ์อย่างง่าย แนวความคิดหลักแบ่งออกได้เป็น 3 ประเด็นด้วยกันนะคะ แนวความคิดหลักที่ 1 ค่ะ วัตถุประสงค์ที่สำคัญของการวัดความสัมพันธ์ ระหว่างตัวแปรหรือปัจจัยตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปนะคะ ก็เพื่อทราบขนาดและทิศทางของความสัมพันธ์ค่ะ ตลอดจนนำไปใช้ในส่วนของการพยากรณ์ตัวแปร ตัวแปรผลหรือตัวแปรตาม เพื่อทราบค่าของตัวแปรเหตุ หรือตัวแปรอิสระทั้งหมดได้ค่ะ แนวความคิดหลักข้อที่ 2 นะคะ การวัดความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไป จะพิจารณาจากผลกระทบทางการเปลี่ยนแปลงตัวแปรหนึ่งหรือตัวแปรกลุ่มหนึ่งที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรอีกตัวหนึ่งนะคะ หรือว่าตัวแปรอีกกลุ่มหนึ่งโดยที่คาดว่าตัวแปรทั้ง 2 กลุ่มน่าจะมีความสัมพันธ์กันค่ะ แนวความคิดหลักข้อที่ 3 ค่ะ การวัดความสัมพันธ์อย่างง่ายเป็นการวัดความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรเหตุเพียง 1 ตัวกับตัวแปรผลเพียง 1 ตัว เช่นเดียวกันนะคะ โดยที่ตัวแปรเหตุเป็นตัวแปรซึ่งแทนเวลาหรือช่วงเวลาก็ได้ค่ะ วิธีวัดความสัมพันธ์อย่างง่ายนะคะ ที่นิยมใช้กันทั่วไปก็คือวิธีกำลังสองน้อยที่สุดค่ะ